ขอเรียนเชิญท่านผอ.พนิดาอุสัยพันธ์ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี กล่าวรายงานการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพหนึ่งช่วยสาม เรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ด้วยโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ได้ดำเนินการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพโรงเรียนคุณภาพหนึ่งช่วยสามเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับสถานศึกษาแกนนำและสถานศึกษาร่วมพัฒนา ให้มีความพร้อมที่จะเข้ารับการประเมินคุณภาพการ การศึกษาภายนอกรอบต่อไปให้แก่สถานศึกษาร่วมพัฒนาสามโรงเรียนได้แก่โรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติพิบูลบำรุงโรงเรียนชุมชนวัดสมรโกฏอยู่ภูลราชบำรุงโรงเรียนวัดทางหลวงโพธิ์ทอง ในการนี้โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีได้จัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ซึ่งเป็นนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดให้กับเด็กได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองและพัฒนาด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาอย่างเป็นองค์รวมเพื่อส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาในเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเป็นไปตามกฎกระทรวง โดยใช้สถานศึกษาเป็นฐาน จึงได้จัดกิจกรรมการเยี่ยมชมนิทรรศการการสรุปโครงการ Project Approach ระดับชั้นปฐมวัยในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรี ในการกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากคณะครู สายชั้นปฐมวัย ของโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีจัดกิจกรรมทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน นะแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากคณะผู้บริหารหัวหน้างาน ทุกงานนะคะเพื่อให้การจัดกิจกรรมครั้งนี้สำเร็จสมดังประสงค์นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองนักเรียนในระดับชั้นปฐมวัยที่ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์กิจกรรมในการจัดกิจกรรม Project Approach ครั้งนี้ โรงเรียนอนุบาลนนทบุรีขอขอบพระคุณ มาณโอกาสนี้สุดท้ายขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าว เพื่อเปิดงาน โครงการ Project Approach ในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตท่านนะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นสองงานจะขอเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการได้กล่าวรายงานเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการ ก่อนที่ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งจะกล่าวเปิดกิจกรรมนะคะ เรียนเชิญท่านรองสิริฤกษ์อินแก้วค่ะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีได้กล่าวรายงานการจัดนิทรรศการการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ระดับปฐมวัยเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งครับท่านศึกษานิเทศท่านคณะผู้อำนวยการนะครับแล้วก็คณะคุณครูทุกท่านนะครับ ใน โครงการ จัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ระดับปฐมวัยนะครับโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีก็ได้จัดการเรียนการสอนแบบโครงการ นะโดยให้เด็กนะครับได้คิดค้นหัวข้อที่ตนเองสนใจครับแล้วก็ได้ศึกษาค้นคว้าร่วมกับ คุณครูประจำชั้นนะครับโดยในการเยี่ยมชมนิทรรศการในการจัดการเรียนการสอน แบบโครงการ Project Approach ระดับปฐมวัยของโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีนะครับ ประกอบไปด้วย สิบเอ็ด โครงการนะคือ ชั้นอนุบาล สองทับหนึ่ง โครงการพัมคิน ฟักทองลูกโตนะครับโดยคุณครูประจำชั้นนะครับคุณครูรสสุคนเล็กเขียนนะครับชั้นอนุบาล สองทับสอง โครงการ ชั้นคือผัก Vegetable คุณครูพิมพิกาถนอมชัยนะครับ ชั้นอนุบาล สองทับสาม นะครับโครงการเรือน้อยลอยนาวานะครับโดยคุณครูประจำชั้นครับคุณครูศิวพรน้อมระวีครับ ชั้นอนุบาล สองทับสี่ นะครับโครงการครูโคโคนัท มหัศจรรย์พันมะพร้าวนะครับโดยคุณครูประจำชั้นคุณครูอัมพร ผลสิทธิ์ ชั้นอนุบาล สองทับห้า ครับโครงการซูชิอูมามิ นะโดยคุณครูเนตรทรายอุดมกุล ชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง ครับโครงการ Chicken Little นะครับโดยคุณครูประจำชั้นนะครับคุณครูสัตย์ศรีวิมล ลิ้วเวหา ชั้นอนุบาล สามทับสอง โครงการ Baby Fly เครื่องบินของหนูนะครับโดยคุณครูฉัตติมาเท้าเฮา ชั้นอนุบาล สามทับสาม ครับโครงการ I Like Apple นะครับโดยคุณครูจุฑารัตน์ราชแผ้วนะครับแล้วก็ชั้นอนุบาล สามทับสี่ ครับโครงการปอปลาตากลมนะโดยคุณครูหัสมนเทศแท้นะครับชั้นอนุบาล สามทับห้า โครงการ We Are a Great Bunch นะโดยคุณครูกาญจนาปทุมดำรงนะครับ ชั้นอนุบาล สามทับหก ครับโครงการไอซ์ไอศครีม นะโดยคุณครูสุวิมลเลิกอนันต์ ครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่งได้กล่าวเปิดการเยี่ยมชมนิทรรศการการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการ Project Approach ในระดับปฐมวัยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ดูครับก็ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน อนุบาลนนทบุรีนะครับท่าน ผู้อำนวยการคมคายนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเฉลิมพระเกียรติ ท่านผอ.สาวิตรีนะครับจากชุมชนสมรโกฏ ท่านผอ.อาชวินนะครับ จากโรงเรียนวัดทางหลวงโพทอง แอร์ไลน์ใช่ไหมครับ วัดทางหลวงโพทองแอร์ไลน์ท่านรองและก็ท่านศึกษานิเทศนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณและก็ขอชื่นชมยินดีทางโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีนะครับรวมไปถึงเครือข่ายร่วมพัฒนาทั้งสามโรงเรียนนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเรื่องของ Project Approach นะครับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบโครงการซึ่งผมไปที่ไหนผมพยายามพูดตลอดว่า ทำอย่างไรเราถึงจะบรรลุมาตรฐานชาติในสี่ตัวก็คือเรื่องของการใฝ่เรียนรู้การเป็นนวัตกรรมนวัตกรแล้วก็การเป็นพลเมืองดีรวมทั้งมีค่านิยมร่วมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่าเป้าหมายของการจัดกิจกรรมแบบ Project Approach นั่นก็คือเรื่องของการฝึกให้เด็กมีความเป็นนวัตกรรมนวัตกรนะครับโดยการใช้โครงการเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีในขณะเดียวกันกิจกรรมนี้ก็จะสอดคล้องกับมาตรฐานเพื่อประกันคุณภาพภายในของปฐมวัย ซึ่งเราทราบอยู่แล้วว่าประกันคุณภาพเนี่ยเพื่อหนึ่งละพัฒนาร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาแล้วก็มีเรื่องของวินัยแต่ในขณะเดียวกันในมาตรฐานของครู กำหนดไว้ชัดเจนว่าครูต้องสอนให้เด็กรู้จักคิดรู้จักไตร่ตรองเพราะนั้นตัวแอป Project Approach ตัวนี้ก็น่าจะตอบโจทย์เรื่องของการสอนในเรื่องของทักษะกระบวนการคิดได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันก็มีมาตรฐานในเรื่องของการบริหารจัดการที่เรื่องของการสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมนะครับซึ่งวันนี้อนุบาลนนทบุรีได้มีเครือข่ายเข้ามาร่วมสามโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดเฉลิมพระเกียรติชุมชนวัดสมรโกฏหรือวัดทางหลวงโพทองต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับทางทีมงานของสายชั้นอนุบาลนะครับในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมทักษะกระบวนการคิดให้เด็กได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองเพื่อจะได้ให้บรรลุตามมาตรฐานที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรก็ขอเปิดงานนะครับกิจกรรมการเยี่ยมชมนิทรรศการการสรุปโครงการ Project Approach นะครับระดับชั้นปฐมวัย ประจำวันที่ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับของโรงเรียนอนุบาลนนทบุรี
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had some cows, E I E I O. Moo moo here, moo moo there, here moo there moo everywhere moo moo. Old MacDonald had A farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had some dogs, E I E I O. Woof woof here, woof woof there, here woof there woof everywhere woof woof. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had a sheep, E I E I O. May may here, may may there, here may there may everywhere may may. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had some ducks, E I E I O. Quack quack here, quack quack there, here quack there quack everywhere quack quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on that farm he had some cats, E I E I O. Meow meow here, meow meow there, here meow there meow everywhere meow meow moo moo here, moo moo there, here moo there moo everywhere moo moo woof woof here, woof woof there, here woof there woof everywhere woof woof me me here, me me there, here me there me everywhere me me quack quack here, quack quack there, here quack there quack everywhere quack quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Me me here, me me there, here me there me everywhere me me quack quack here, quack quack there, here quack there quack everywhere quack quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O.